ก็คือบ้านเฮือนซานก็ยังอยู่จุดเดิมอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
โดย ยังอยู่จุดเดิมอยู่ ยังบ่ได้
ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ຽນແປງ ກໍຄື
ก็ยังคือเก่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ภายในและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิเข้าไปหาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่บ้านโนนวิไส เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นครอบครัวเคสของบ่าวเชียงเองเนี่ยพี่น้อง ก็เป็นเวลาก็นานเนาะ บ่าวเชียงก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะ ก็สิเข้าไปอัปเดตสอบถามความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะ ว่าลูกเพิ่นน่ะได้คลอดลูกหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนบ่าวเชียงเข้าไปหาเพิ่นน่ะประมาณอีกเดือนกว่าหรือ 2 เดือนนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเวลานานเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเชียงสิเข้าไปสอบถามเพิ่นเนาะ แล้วก็บ่าวเชียงก็สิได้เอาเครื่องเป็นไข่ เป็นพวกนมเนี่ยพี่น้อง มีพ่อเนาะที่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ก็คืออยู่สกลนครเนาะ เป็นพ่อทงกฎเนาะ ที่เข้ามาสิช่วยเหลืออันของกินของใช้ หรือว่าเป็นพวกอาหารของแห้งเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปมอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามชมนำกันเลยเนาะ บ่าวเชียงก็เข้ามาบ้านเฮือนซานของเอื้อยงอเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่บ้านพอดีเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปสอบถามอัปเดตความเป็นอยู่ของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ้านหลังที่เพิ่นอยู่อยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
เจ้า สบายดีเอื้อย
โดย
สบายดีเนาะ
โดย
เด้อ ຂໍວາງຂອງກ່ອນເນາະ. ເຮັດຫຍັງຢູ່ເນາະເອື້ອຍເນາະຕອນນີ້?
โอ้ย นั่งอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะ
ຕອນນີ້ເນາະ
บ่จักทางไปทางมาเฮ็ดได้
โอ้
สิไปหาอีหยังก็บ่จักทางไป
โดย โดย
ยามไฮ่ยามนายามว่าไปหารับจ้างรับบายเนาะ
ตอนนี้
นี่ยามแล้งจักสิไปหาพี่สัง
ຄືຕອນນີ້ນະເອື້ອຍນະຢູ່ເຮືອນຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ທຸກວັນທຸກມື້ນີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ອອກໄປທາງໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ໂດຍ
ຖືພາຄາທ້ອງແລ້ວກໍອອກໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ອັນ
ໄປທາງໃດກໍຍາກ.
ຕອນນີ້ຊິເຄີຍຄອດນ້ອງ ໃກ້ຄອດແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍ?
ໃກ້ແລ້ວ ໄດ້ຄອງຢູ່ຄູ່ມື້ ຫາຈັກມື້ໃດຊິອອກ.
ອໍ
ຄອງຢູ່.
ຄືຕອນນັ້ນເຮົາມານັ້ນຍັງປະມານເກືອບເດືອນນະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນນັ້ນກໍຍັງປະມານ ເອື້ອຍວ່າປະມານເດືອນໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຕອນນີ້ມາກໍຍັງ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນຄອງເຈັບຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ເຈັບຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກນະ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
เนาะ
บ่ได้เห็นกันก็เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
โดยห่างกันก็เกือบเดือน
เป็นเดือนเลยแม่นเลยเกือบเดือนแล้ว
เฮาก็ คือว่าเนี่ยก็ ไปเฮ็ดงานหลายอย่างก็มื้อนี้ก็มี โอกาส
มีโอกาส
ก็เลยเข้ามาหาเอื้อย
โดย
เข้ามาโอกาสหามาหาอัปเดตความมาเป็นอยู่ของเอื้อยอีกเนาะ
โดย เอ้ยก็ดีใจแล้วน้องนุ่ง เพิ่นติดตามอยู่ในนี่เนาะเอ้ยก็ถูกยาก
โดยโดย
น้องนุ่งก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่ม ก็
โดยโดย
มา หาเอื้อยอยู่
โดยโดย
อาศัยพวกน้องนั่นแหละเฮ็ดได้
เนาะก็คือตอนนี้ก็ยัง
เฮ็ดได้
น้องก็ยังบ่ทันได้ออกมันก็อันการเดินทางมันก็ยากเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นอยากไปทางใดก็ยาก
ลำ ก็ลำบากแน่เนาะ
โดย ไปทางใดก็ลำบากแหละ ขอบ่
อ้ายเราอยู่อยู่บ่ยังอยู่บ้านอยู่บ่
ได้บ่ได้อยู่ อ้ายก็ไปซอกในนั่นแหละอ้ายก็
อ๋อหางานทำเนี่ยเนาะ
ซอกเวียกเฮ็ดงานทำไปในนั้นแหละรับจ้างรับบ่าย
โอ้โดยโดย
เขามีผู้จ้างก็ได้กิน เขาบ่มีผู้จ้างก็บ่ได้กิน
เจ้าเจ้า โดยโดยโดย
เฮ็ดได้ ไปรับจ้างรับบ่ายไปนี่แหละ ยามนี้มันก็ยาก ก็โรคโควิดแน่เนาะก็หางานทำก็ยากหั้นนะ
โดยโดย
ไปรับจ้างรับบ่ายก็เพิ่นก็บ่อยากอันนั้นแหละไผก็หาเงินยากเคย
โดยโดย
ได้
ก็คือดิ้นรนน่ะเนาะสู้ต่อไปเนาะเฮ็ด
แม่นดิ้นรนสู้นี่แหละเฮ็ดอะไรขอความช่วยเหลือนำเพิ่นนี่แล้วความทุกข์ความยาก
โดยโดย
เฮ็ดอะไร
ถ้าว่าได้เป็นหลักเป็นแหล่งก็พอได้
มันบ่มี
ปักฐานได้เนาะ
แม่น เฮือนชานบ้านช่องก็อยู่ของปู่ของย่านี่แหละอาศัยเพิ่นอยู่เนาะว่านั่นนั่นซะบ่แม่นเป็นของตัวเอง
อ๋ออันบ้านหลังน้อยนี่แหละเนาะ
โดยบ้านหลังน้อยอันนี้แหละอาศัยว่าเพิ่นอาศัยอยู่นำเพิ่นนี่แหละ เฮ็ดได้เฮาก็มันบ่มีบ่อนที่ไปที่มาว่าได้นั่นซะ
โดยโดย
อาศัยเพิ่นอยู่ซนไปนี่แหละเฮ็ดได้มันบ่มี คือเห็นนี่แหละ ยามแดดก็แข้งแดดไปนี่แหละยามฝนก็แข้งฝนไป เฮ็ดได้มันบ่มีเนาะเฮ็ด
หลังคาก็ยังคือเก่าอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
หลังคาก็ยังคือเก่า ผ้าแอ้มก็ยังคือเก่าเด้ เฮ็ดได้
อ๋อโดยโดยโดย
อยากไปใช้ก็ลำบาก
โดยโดย
นี่ยังว่ายามแล้งเนาะยามฝนแห้งลำบากและยามฝน นี่ตกแล้งนี่ยังอันนั้น ตกแล้งก็จักสิไปหากินในใช่คือเห็นนี่แหละนี่เด้ แห้งอยู่กุ่นๆเนี่ย
หายากเนาะ
ยังหายากเลยแหละ
โดยโดย อันอ้ายเราไปรับจ้างน่ะคือ เฮ็ดทั่วไปบ่ก็
เฮ็ดทั่วไปไผจ้างก็เฮ็ดว่านั่นนั่นซะ
มื้อหนึ่งนี่หลายๆบ่
ก็บ่ได้หลายเด้
มื้อต่อมื้อ
สูงสุดก็แม่นแสนว่านั่นนั่นซะ
ต่อมื้อบ่
ต่อมื้อนะสูงสุดได้คันบอนนั่นได้
อ๋อสูงสุดบ่อ๋อสูงสุดต่อนั่นเนาะ
แม่น คันบอนบ่ได้ก็50หั่น
10 30เนี่ยเนาะ
30 20หั่นเด้ก็บ่หลุดนะบ่หลุด 20ว่าแนนั้นซะ
อืม โดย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 
พอได้ซื้อกินก็แบ่งซื้อยาสอกยาสูบนำมาแล้วเนาะ ว่าแนนั้นซะซื้อของอยู่ของกินนำโดย
อืม อ๋ออ้ายแน่เนาะสูบยาเนาะ อ๋อนึกว่าเอื้อยนะ
<laughs> อ้ายและสูบยา
เด้อสูบยาสูบเฮาน่ะเนาะ
โดย
อ่ะเป็นข้าวเป็นหยังมีพอนั่นอยู่บ่เอื้อยตอนนี้ฮะ
ข้าวก็ พอได้กินอยู่ว่าแนนั้นซะ
ตอนนี้ก็ยังนั่นอยู่เนาะ
ยังพอได้กินก็บ่ได้อันนั้น
แต่ว่าเฮือนบ้านเฮือนซานนี่ยังหนักเนาะ
นักๆแล้วเฮือนซานบ้านช่องนี่ยังก็ยังบ่มี
หม่อง หม่องอยู่อาศัยเนาะ
โดย
แต่ว่าของกินของอาศัยนี่คือ ก็ธรรมดาอยู่เนาะพอได้หากินอยู่เนาะ
ก็ธรรมดา โดย
แต่ว่าคือ
ก็พอได้ขุดกระปูกระแป้งไปก็พอได้กินว่าแนนั้นซะ
โดยโดย
จุดหนักก็เฮือนนี่แล้ว
โดยโดย
สังกะสีนี่แหล้วไม้ตอกขอกหน้านี่แล้ว จุดหนักก็เฮือนบ่อนอยู่บ่อนเช่านี่แหละ
คือว่าเนี่ยเนาะ
แม่น
มันยากมันหา
แม่น
ทำการทำงานก็ยากทุกมื้อนี่
โดยก็บ่ว่าดอกว่าอันนั้น ก็บ่พอสิได้สิมีคือบ้านเมืองภูมิเพิ่นหั้นนะพอแต่ได้กินว่าได้นั่นซะ
อืมโดยโดย
พอแต่ได้ใช้จ่ายหามามื้อแลงผัดมื้อเช้ามาผัดจ่าย พอได้นั่นซะ
โดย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  ก็เป็นก็ถือว่ายังนั่นอยู่เนาะเอ้ยเนาะยังดีหน่อยหนึงเนาะ
โดย
ถือว่ายังประคับประคอง ครอบครัวได้ถือว่าบ่ขาดแคลน หนักปานใดเนาะ
โดย
ก็ยังว่าก็คือว่าให้เฮาสู้อยู่เนาะ
โดย ก็บ่ได้
อืม
ว่าสิว่านั่งนอนอยู่เนาะตื่นเช้ามาไปชอกหา
อืม โดยโดย
ไปเพิ่นก็ย่างไปได้โหลดล่างเพิ่นก็บ่ได้มี
ไปไกลบ่หาทำงานไกลบ่
ย่างไป หานี่แหละแถวบ้านแถวนี่แหละไผจ้างก็เฮ็ดว่าได้นั่นซะไปหาทำ
อืมโดยโดยโดย
ไปกับหมู่กับคู่นี่แหละ หาทำเพิ่น
จ้าจ้า
บ่ได้เพิ่นจ้างแล้วเฮาก็เฮ็ดนั่นซะ แบกไม้ง่ายค้อนกับเฮ็ดไปแหละเฮ็ดได้มันบ่มีเนาะ
อืมเนาะ
รับจ้างเฮ้ยรับจ้างเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหละ
แม่นแม่น
ขุดดินขุดหยังก็ได้ขุดแหละ
อืม
เพิ่นจ้างเด้
โดยโดยโดย
หาบ่พอสิว่าสิได้หลายว่าแนนั่นซะ ไปนำหมู่เฮ็ดผู้เดียวผัดเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮ็ดบ่เป็นแล้วผู้เดียวก็
อืม จ้าจ้า
นี่แหละถูกยากเนาะปู่ย่าก็ถูกยากนี่แหละ ย่าก็บ่ได้มีลูกมีผัว อาศัยกินนำลูก
อัน
เฮือนย่าน่ะก็ได้
อ๋ออันบ้านหลังนี้เฮือนย่าเนาะ
แม่น
อ๋อ บ้านหลังนี้เฮือนย่าแหละที่อยู่นี่คือของย่าเนาะ
ของย่า
ที่ เฮือนที่เอื้อยอยู่นี่คือก็อาศัยอยู่นำเพิ่นบ่
แม่นอาศัยอยู่นำเพิ่น
โอ้โดยโดย
อาศัยอยู่ดินเพิ่นว่าได้นั่นซะ
อ๋ออยู่ดินเพิ่นเนาะ
ย่าก็บ่มีผัว ย่าก็อาศัยกินนำลูกนำเต้า ย่าก็ลาวเฒ่าแล้ว ย่าก็เจ็บออดๆ แอดๆ อยู่ ย่านะก็ได้
อ๋อ โดย โดย
บ่แม่นเพิ่นสิอยู่ดีดอก สามมื้อดีสี่มื้อไข้เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็อาศัยลูก ลูกก็คือแนวนั้นแหละ ลูกก็ไปซอกหาแนวนี้แหละ
โดย โดย
ได้ก็ได้กิน
อ๋อ
บ่ได้ก็พากันอด เสียได้เนาะ
โดย โดย โดย
ตามมันบ่มีหั้นแหละ ได้กินไป
เนาะ
ในใจก็อยากให้เพิ่นกินดีหั้นแหละ ปู่ย่าตานายก็หาเฮ็ดได้ เฮาผัดบ่มี คือเห็นนำกันนี่แหละ
ต่างคนก็คือว่าหน่อยเนาะ แม่น ต่างคนต่างหาทำมาหากินกันยาก
แม่น
จักสิหาหยังคือว่าแหละ
แต่ว่าข้าวกินก็ยังทางยาก ว่าแนวนั้นซะ
โดย โดย
ได้ข้าวกินก็ดี ก็พอว่าสิอันนั้นดอก ว่าพื้นข้าวน้ำก็พอได้กินอยู่ รับจ้างรับบายไปกันเนาะ มันเฮาทำบ่พอสิว่าสิได้เป็นสอบเป็นเป๋ามาตั้งเมี้ยนหั้นนะ ว่าแนวนั้นซะ
โดย โดย โดย
ได้เทื่อละ 5 โล 10 โล สูงสุดก็ 10 โล
โดย โดย
หาได้ผัดซื้อข้าวหมดแล้ว ผัดยังคงกินบาดนี้พาอาหาร ก็เจ้าก็หามา เจ้าก็ได้แบ่ง
โดย โดย โดย
กินแต่ข้าวหลายก็โย่เนาะ กินก็จ้ำบักเผ็ดบักพายไปหลายก็เมื่อยแล้ว
<laughs>
ผู้ไปเหตุการณ์ก็ห่วยจนบ่มีเหื่อมีแฮงพู้นแหล้วเนาะ บ่มีอาหาร
แม่น แม่นแหละ กินแต่ข้าวอะไรมันก็
โย่
ร่างกายมันก็
ก็อยากอ่อนเพลียแหล้วเนาะ ว่าแนวนั้นซะ หากเหตุใดจำเป็น จำเป็นย้อนว่าทุกข์นี่แหละ ว่าแนวนั้นซะ ก็กินไป
โดย ก็เนาะ อันเป็นไข่กับนมเนาะ
โดย
เฮาซื้อมาให้เนาะ
โดย
ก็เป็นของส่วนนี้ก็เป็นของจิตน้ำใจของพ่อเนาะ พ่อที่อยู่สกลนครเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้
ที่เพิ่นได้อยากร่วมช่วยเหลือเนาะ
โอ้
แต่ว่าเป็นพวกไข่พวกนมนี่แหละเนาะ ที่เพิ่นอยากช่วยเหลือ พอบรรเทาไปก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
ก็
ก็อยากให้อันเอื้อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
ขอบใจนำเพิ่นเด้อ เพิ่นมาช่วยเหลือก็ได้ คนทุกข์คนยากก็ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อ
เจ้า
ถ้าเพิ่นหั่งเพิ่นมีแล้วก็ให้เพิ่นเงินคำหลั่งไหลเข้ามาหาเพิ่นเด้อ
โดย โดย
เพิ่นมาช่วยเหลือก็เทิงผู้มาช่วยเหลือ เทิงผู้ถือมาเด้อ นี่ก็พอเชียงเราก็มีน้ำใจถือมาฝากฝังคนทุกข์คนยาก มาช่วยเหลือคนยาก คนทุกข์ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี ผู้มาก็ได้
สาธุเนาะ
ทั้งผู้เอาเป็นเจ้าของทรัพย์เนาะ ว่าแนวนั้นซะ
โดย โดย
ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหลาย
โดย โดย โดย
ใจ
โดย โดย ก็คือบ้านเฮือนซานก็ยัง อยู่จุดเดิมอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
โดยยังอยู่จุดเดิมอยู่ ยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงยังหมด
เพราะว่ายังบ่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือ
ก็ยังคือเก่า
หาเรื่องหาเช้ากินค่ำนี่ก็ยังพอได้
ยังพอได้ทุเลาไป
ทุเลาทุล้นไปเนาะ
ว่านั่นนะโดย
พอบรรเทาไปแต่ว่าบ้านเรือนชานนี่
โดยว่าทุกนักกะ
ยังบ่ได้การเปลี่ยนแปลงเลยเนาะ
โดย
อ๋อ
ยังเฮือนซานนี่แหละยังบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
โดย โดยโดยมันก็สิ บัดน้องเพิ่นได้ออกมาเพิ่นสินั่นเนาะ
โดย
ครับ
ก็สิอดอยู่ไปนี่แหละนี่แหละ เฮ็ดได้ มันบ่มี
เนาะก็มื้อนี้ก็เพราะว่าแบบ บ่เชียงก็ได้เข้ามาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
ก็เป็นบ้านเฮือนซานก็ยังคือเก่าอยู่เนาะ
โดย
เดี๋ยว มื้อนี้ก็บ่เชียงก็สิได้ ลาเอื้อยไปแล้วเนาะเดี๋ยวลาเอื้อยไป
ไปแล้วล่ะ
ไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิได้เข้ามา
บุญขอบใจได้
หาเอื้อยอีกเทื่อนึงเนาะ
โดยโดย
โดย
อยู่ดีมีแฮง
เอาสบายดีเด้อเด้อ
โดย
สบายดี
ขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวสิอันเลาะ เบิ่งบ้านเฮือนซานของเอื้อยให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อเนาะตั้งเทื่อเพิ่นอยาก ร่วมช่วยเหลือเนาะ
โดย
ก็เป็นยังบ้านเฮือนซานของเอื้อยก็ยัง นี่แหละพี่น้อง จุด หม่องเก่าเนาะ หลังคาก็คือเห็นเนี่ยนะพี่น้อง ยังเท่าเดิม เพิ่นก็ยังหาเช้ากินค่ำก็ยัง พอได้อยู่แต่ว่าหาเงินมาเสริมบ้านหม่องที่เพิ่นอยู่นี่คือมันไปบ่ฮอดบ่ถึงนะพี่น้องก็เลยยังอยู่จุดนี้เนาะ หนึ่งมาก็เพิ่นก็ น้องเพิ่นก็ ลูกเพิ่นก็สิคลอดเนาะ เพิ่นก็ว่ารออยู่ตอนนี้ฮะเตรียมอยู่ อาจจะเป็น ข้างๆเนี่ยพี่น้องคือเก่าที่คลิปเบาเสียง ถ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ ก็ยังเท่าเดิมยังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้อง เป็นบ้านอันนี้กับบ้านหลังหญ้าเพิ่นเนาะหลังหญ้าแต่ว่าเป็น ที่ดินตอนหญ้านี่คือเพิ่นเอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นมาอาศัยอยู่น้ำหญ้าเนาะ อาศัยอยู่น้ำหญ้ามากะ จักปีแล้วเนาะเอื้อย
ก็
มาอยู่อาศัยอยู่มาอยู่นี่จักปีแล้วนะ
หากะสิฮอดปี หากะฮอดปี
ปีเนาะปีกว่าๆนี่บ่
โดยปีกว่านี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดยเนาะ เจ้าเจ้า บ้านเฮือนซานของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ตรงมุมตรงข้างก็ยังคือเก่าอยู่เนาะพี่น้อง ก็บ่าวเสียงก็ถามครอบครัวเพิ่นอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาสอบถามอัปเดตความเป็นอยู่ของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเวลามานานก็เกือบ 1 เดือนเนาะ บ่าวเสียงก็บ่ได้เข้ามาหาเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็อยู่คนเดียว อ้ายเพิ่นก็ไปหาทำงานรับจ้างเนาะ เพื่อได้เลี้ยงอาชีพครอบครัว หากินไปพอบรรเทาเนาะพี่น้อง คือบ้านเฮือนซานของเอื้อยเพิ่นนี่ก็ยังคือเก่าเท่าเดิมนะพี่น้อง ยังเป็นสังกะสีนะพี่น้อง ฝาอ้อมแอ้มตามเฮือนซานเพิ่นน่ะ ก็ยังอยู่จุดเดิมเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเสียงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปอีกแล้วเนาะ ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็คือพ่อเนาะ พ่อทงกฎเนาะ ที่อยู่สกลนครเนาะ ที่มอบเงินมาให้บ่าวเสียงอีกจำนวนที่อยากช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเนาะ วันนี้บ่าวเสียงก็ได้ซื้อเป็นพวกไข่แล้วก็นม เป็นนี่นะพี่น้อง ของเขา พวกอาหารแห้งนะเนาะ บ่าวเสียงก็ได้มอบให้เอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ขอให้พ่อมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเสียงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเสียงก็สิได้ลาไปอีกแล้วเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ